ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ เป็นคลิป special นะครับ special ไม่ได้มาขายที่ไม่ได้มาอะไรทั้งนั้น จะมาพาท่านมาแนะนำนะครับในการกราบไหว้สักการะบูชาเรือนเศรษฐีนาคราชนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ขอเรียนเชิญแล้วกันนะฮะทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ มีจิตศรัทธาก่อนนะต้องมีจิตศรัทธาแล้วก็ศรัทธาในองค์พญานาคนะครับศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ มากราบสักการะบูชาปู่ศรีสุโธนะครับ ย่าศรีปทุมมานะครับที่เรือนเศรษฐีนาคราช อันนี้ผมยังกำลังก่อสร้างนะยังไม่เสร็จนะครับ จะมีการก่อสร้างโรงทานอุทยานพญานาคอะไรอีกหลายอย่างนะครับ หลายอย่างมากนะฮะยังไม่เสร็จ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลพบุรีลพบุรีนะครับหมู่บ้านวัชรินทร์นะครับหมู่บ้านวัชรินทร์นะครับข้างๆเขาก็จะเป็นหมู่บ้านนะ ห้อมล้อมไปด้วยหุบเขานะครับหุบเขานะฮะมองไกลๆเห็นไหมฮะ แต่ยังรกนิดนึงนะครับจะมีการก่อสร้างอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ อ่าเนี่ยเป็นหุบเขาทีนี้ ด้วยความที่ผมบอยเศรษฐีนาคราชมีความศรัทธาและเลื่อมใสต่อ พระพุทธศาสนาแล้วก็พญานาคราชทุกๆทุกๆทุกๆตระกูลแล้วกันทุกๆพระองค์แล้วกันมีมีหลากหลายนะถ้าใครศึกษามาผมก็ได้จำลองนะครับเป็นสถานที่นะครับ กราบไหว้เห็นไหมฮะมองไกลๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมผมอยากเรียนเชิญนะฮะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับเตรียมแค่พวงมาลัยมาเท่านั้นแหละถ้าจะมาไหว้นะครับกราบสักการะบูชาขอพรนะครับ อ่า เตรียมพวงมาลัยมาไหว้ท่านแล้วก็มาขอพรถวายบุญท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับยังมีการปรับปรุงโครงสร้างอะไรอีกหลายอย่างนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ รอบรั้วผมจะมีโลโก้พญานาคทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชม อ่า มาได้ทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดนะครับเก้าโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชม นี่ เดี๋ยวจะต้องมีการวางอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอันนี้เพิ่งบวงสรวงไปได้ไม่นานนะครับก็จะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธนะครับองค์ย่าศรีปทุมมานะครับที่ผมศรัทธานะครับจะเป็นบ่อน้ำพญานาคนะฮะแล้วก็มีรูปของท่าน เนี่ยนะฮะ ผมถึงเน้นไงฮะว่าสำหรับผู้ที่ศรัทธานะครับถ้าไม่ศรัทธาก็จะจะไม่เห็นผลอะไรต่างๆนะครับผมคือผู้หนึ่งแหละที่ศรัทธานะครับแล้วผมก็เห็นผลนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ลองมาดูมาพูดคุยกันดูเนี่ยนะฮะข้างหลังอ่าข้างหลังก็จะเป็นเขาหงส์นะครับภูเขาหงส์ อ่าเนี่ยฮะ อันนี้องค์ปู่องค์ย่านะครับ ใบสีพญานาคข้างอ่าข้างหน้านี่ยังแห้งเลยเป็นใบตองเดี๋ยวยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมีอีกหลายอย่างที่ตกแต่งนะครับ อันนี้คือเป็นองค์ท่านนะครับ เห็นไหมฮะ ลูกหลานท่านนะครับปกติผมไปคำชะโนดทุกเดือนนะทุกเดือนนะครับช่วงหลังผมก็เนี่ยแหละฮะให้ผู้ที่อยู่ไกลๆเนี่ยมามา มากราบไหว้ได้ อ่าอันนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านวัชรินทร์นะหมู่บ้านวัชรินทร์นะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีนะนะครับใครที่ศรัทธาก็มาขอพรท่านนะครับใครเดือดร้อนทุกข์ร้อนทุกข์ใจอะไรต่างๆก็ลองดูนะครับ เหมือนเรา ศรัทธานะครับ ความศรัทธาย่อมนำมาสู่เรื่องที่ ที่ดีนะแต่ไม่ใช่งมงายนะครับ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรือนเศรษฐีนาคราชนะครับ อันนี้เป็นหอสวดมนต์นะหอสวดมนต์นะครับ อ่าใครมาเดี๋ยวจะมีคนคนดูแลนะครับ คน อ่ากล่าวนำคนพานำอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็จะเป็นที่ที่ อ่าเคารพบูชานะครับ ผมก็จะมาสวดมนต์ที่นี่ตลอด นะครับ อ่ะเนี่ยฮะนี่เป็นเรือนที่ผมสร้างถวายท่าน เอาไว้ปฏิบัติธรรมเอาไว้อ่า ผู้ที่ศรัทธาก็จะมาที่นี่กันมากราบไหว้มาขอพร เอ่อเน้นถวายบุญครับทำบุญทำบุญแล้วถวายนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรต่างๆ มานี่ไม่ต้องมีอะไรมาเลย เงินไม่ต้องเตรียมมานะครับพวงมาลัยติดมาหน่อยก็ได้นะครับพวงมาลัย ดาวเรืองนะครับพวงมาลัยดาวเรืองแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะไปมองว่าเป็นเชิงพาณิชย์ไม่มีครับไม่มีเชิงพาณิชย์มีแต่เชิงความศรัทธานะครับ สมมติใครกำลังเดือดร้อนจะอะไรต่างๆนะก็มาขอท่านนะครับได้สมปรารถนาแล้วก็ไปทำบุญทำทานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ สมมติใครจะขายที่ดินอ่าก็มาขอท่านถ้าได้สำเร็จผลแล้วก็มากราบท่านนะครับแล้วก็ไปทำบุญทำบุญต่างๆที่เราขอไว้ได้ปุ๊บ ทำบุญก็ถวายท่านแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้ากระเป๋าผมแม้แต่หนึ่งบาทนะครับอันนี้ผมบอยเศรษฐีนคราชชัดเจน อ่ะเนี่ยนานๆก็จะพามาเยี่ยมชมตรงนี้ ใช้มูลค่าสร้างตรงนี้ก็พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับพอสมควร อรอบบ่อก็จะประดิษฐ์ตกแต่งแล้วกันอย่าเรียกว่าลูกแก้วนะครับลูกแก้วนาคราชนะครับลูกแก้ว เก้าสีนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกราบเรียนเชิญนะครับ หรือใครมาไม่ถูก add ไลน์ก็ได้นะ add ไลน์คือ อ่าพิมพ์ข้างอ่าพิมพ์ B ก่อน B B A B อ่ะ B boy อ่ะ B ตัวเล็กนะครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะแล้วก็ตามด้วยศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับใครมาไม่ถูกก็สอบถามเส้นทางกันได้ อ่ะโอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับใครเป็นลูกหลานท่านก็ขอให้มีเงินทองไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยนะครับเป็นลูกหลานท่านต้องทำบุญทำความดีช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ทำร้ายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไม่ทำร้ายสัตว์ ร่วมร่วมโลกด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับการทำบุญทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมต้องการมีแค่นี้เองนะครับ อ่ะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับจากผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านมาไหว้สักการะบูชาองค์ปู่องค์ย่าแล้วกัน สวัสดีนะครับ โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยครับทุกท่านครับ